ยินดีต้อนรับสู่ RIDE to SKY ช่องที่จะพาทุกท่านไปรู้จักกับเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์ที่น่าทึ่งจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาไปชมเฮลิคอปเตอร์ที่ถือเป็นตำนานแห่งยุคจากประเทศฝรั่งเศส นั่นคือ Aerospatiale Alouette III เฮลิคอปเตอร์ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ นวัตกรรม และความสามารถรอบด้านที่ถูกใช้งานในหลายประเทศทั่วโลก Aerospatiale Alouette III หรือที่เรียกกันว่า อาโลแอร์ออต ทรี คือเฮลิคอปเตอร์ขนาดเบาแบบหลายภารกิจที่ถูกพัฒนาโดยบริษัทฝรั่งเศสชื่อดังอย่าง ซัดเอวิเอชั่นก่อนจะถูกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของ Aerospatiale ในภายหลังเฮลิคอปเตอร์ลำนี้บินครั้งแรกในปีคศศาลา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า และเข้าสู่สายการผลิตจริงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด การออกแบบของ Alouette III ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรุ่นก่อนหน้าอย่าง Alouette III แต่ได้มีการพัฒนาในหลายด้านให้เหมาะกับภารกิจที่หลากหลายยิ่งขึ้น หนึ่งในจุดเด่นของ Alouette III คือการออกแบบที่เรียบง่ายแต่มากด้วยประสิทธิภาพ ใช้โรเตอร์หลักแบบสามใบพัดซึ่งช่วยให้บินได้อย่างมั่นคงแม้ในสภาพอากาศที่มีลมแรง ตัวเครื่องผลิตจากวัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง มีประตูแบบเลื่อนข้างที่เปิดกว้างได้มาก ทำให้สะดวกต่อการขนส่งผู้โดยสารหรือบรรทุกสัมภาระที่มีขนาดใหญ่ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆเพิ่มเติมได้เช่นเครนยกของเปลพยาบาลหรืออุปกรณ์ค้นหาและช่วยชีวิต เครื่องยนต์ที่ใช้ใน Alouette III คือเครื่องยนต์เทอร์โบชาฟอร์รุ่นเทอร์โบเมซาอาทัส ไอ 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 บี ให้กำลังสูงสุดประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ซึ่งถือว่าทรงพลังมากในยุคนั้น ช่วยให้เฮลิคอปเตอร์ลำนี้สามารถบินได้ในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ทั้งบนภูเขาสูงหรือบริเวณชายฝั่งทะเล มีอัตราการไต่ระดับที่ดีเยี่ยมและยังสามารถบินต่อเนื่องได้นานถึงกว่า สอง ชั่วโมงต่อการเติมน้ำมันหนึ่งครั้ง Alouette III ได้รับความนิยมไปทั่วโลกมีการผลิตมากกว่า สองพัน ลำและถูกใช้งานโดยกองทัพและหน่วยงานพลเรือนในกว่า เก้าสิบ ประเทศทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นกองทัพฝรั่งเศส อินเดีย แอฟริกาใต้ โปรตุเกส สวิตเซอร์แลนด์ หรือแม้แต่ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไทย อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ก็ล้วนแต่เคยใช้ Alouette III ในภารกิจต่างๆทั้งสิ้น ในประเทศไทยเอง Alouette III ถูกใช้โดยกองทัพอากาศไทยในภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัย บรรเทาสาธารณภัย และภารกิจลาดตระเวนในพื้นที่ทุรกันดาร เพราะสามารถขึ้นลงในพื้นที่จำกัดได้ดี ด้วยน้ำหนักเบาแต่สามารถบรรทุกคนหรือสัมภาระได้มากถึง หกถึงเจ็ด คนทำให้เป็นเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์การใช้งานในประเทศที่มีภูมิประเทศซับซ้อนได้อย่างลงตัว อีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ Alouette III เป็นที่ยอมรับคือความน่าเชื่อถือและอายุการใช้งานที่ยาวนาน แม้จะเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ออกแบบมากว่า หกสิบ ปีแล้วแต่ในบางประเทศก็ยังคงมีการใช้งานอยู่ในปัจจุบัน โดยเฉพาะในภารกิจที่ไม่ต้องการความเร็วสูงหรือเทคโนโลยีที่ซับซ้อนมากนัก แต่ต้องการความทนทานและประหยัดต้นทุน ซึ่ง Alouette III ทำได้ดีเยี่ยม นอกจากนี้ Alouette III ยังเป็นเฮลิคอปเตอร์รุ่นแรกแรกที่ถูกนำมาใช้ในการกู้ภัยบนภูเขา ด้วยประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ที่สามารถทำงานได้ดีในระดับความสูง และสามารถบินในสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ทีมกู้ภัยในยุโรปโดยเฉพาะในประเทศฝรั่งเศสและสวิตเซอร์แลนด์ ต่างยกให้ Alouette III เป็นฮีโร่ที่ช่วยชีวิตผู้คนบนยอดเขามาแล้วนับไม่ถ้วน ด้านการใช้งานทางทหาร Alouette III ก็สามารถติดตั้งอาวุธเช่นปืนกลหรือจรวดขนาดเล็กสำหรับภารกิจโจมตีเบาหรือสนับสนุนกำลังภาคพื้นดินได้อีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มีความยืดหยุ่นสูง ทั้งการใช้งานในสงครามหรือเพื่อมนุษยธรรม แม้ในปัจจุบันจะมีเฮลิคอปเตอร์รุ่นใหม่ๆที่ทันสมัยกว่าเข้ามาแทนที่แต่ Alouette III ก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้ที่เคยมีประสบการณ์ใช้งาน ด้วยเสียงของเครื่องยนต์ที่เป็นเอกลักษณ์ ลักษณะตัวเครื่องที่โดดเด่นและความคล่องตัวในการบินทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ระดับตำนานที่ยากจะลืมเลือน ในมุมของนักสะสมและผู้หลงใหลในเครื่องบิน Alouette III ถือเป็นหนึ่งในโมเดลที่ได้รับความนิยม มีการสร้างแบบจำลองจำหน่ายในหลายขนาด ทั้งแบบตั้งโชว์หรือแบบควบคุมวิทยุ ซึ่งล้วนแต่สะท้อนถึงคุณค่าทางประวัติศาสตร์และความรักที่มีต่อเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ สำหรับแฟนๆ RIDE to Sky แล้ว Alouette III คือบทเรียนสำคัญในวิวัฒนาการของเฮลิคอปเตอร์ มันไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินที่บินได้ แต่เป็นตัวแทนขององค์การพัฒนาเทคโนโลยี และจิตวิญญาณแห่งการช่วยเหลือที่ไม่สิ้นสุดจากน่านฟ้าแห่งฝรั่งเศส หากคุณชื่นชอบเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ หรือมีประสบการณ์ใกล้ชิดกับ Alouette III อย่าลืมแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปนี้ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง RIDE to Sky เพื่อไม่พลาดเรื่องราวของเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์สุดเจ๋งจากทั่วโลก เราจะกลับมาอีกครั้งกับเครื่องบินสุดพิเศษรุ่นถัดไป สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่เร็วๆนี้บินสูงไปกับเรา ที่ RIDE to Sky